สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะหยิบสกินแคร์แบรนด์ CeraVe มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันแล้วค่ะ ก็บอกเลยว่าอันนี้นะคะเป็นรีวิวใหญ่มากที่กิฟเตรียมกันไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะมาพูดถึงส่วนผสม ความดีงามของแบรนด์นี้มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยยังไงนะคะกิฟเครียดมากกับรีวิวนี้นะคะ เพราะว่ามันเกรงอะแบรนด์นี้น่ะมันฮิตมากมีแฟนๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วกิฟก็กลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นต่างกับกิฟหรือเปล่า รู้สึกว่ารีวิวของกิฟไม่ดีพอหรือเปล่านะคะ ใครมีความเห็นที่แตกต่างกันยังไงนะ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างแต่ขอนะคะว่าเป็นความเห็นที่สุภาพเราไม่ต้องมายำกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสกินแคร์เนี่ยแต่ละคนมีความเห็นที่แตกต่างกันได้ แล้วก็ของที่กิฟชอบเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ดังมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เพราะว่าแน่นอนว่าราคาถูกเป็น drugstore แบรนด์ที่ราคาไม่แรงเลย แต่ว่าใช้ดีมากเป็นของที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของความอ่อนโยนจริงๆเลย จุดเด่นของเขาเลยนะคะ คือจะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคือง ไม่มีน้ำหอมสูตรของเขาเนี่ยจะอ่อนโยน แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวจะมี product ที่ค่อนข้างเยอะแล้วลายของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ ก็มีหลายๆรีวิวที่กิฟเคยอ่านมาที่ใช้ CeraVe แล้วยังแพ้ หรือว่าใช้ CeraVe แล้วสิวเห่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะฟังแล้วไปใช้ตามเนี่ยยังไงลองทดสอบเสมอก่อนที่จะทาลงที่ผิวหน้า line moisturizer ของ CeraVe ทุกตัวเนี่ยจะมีส่วนผสมของ dimethicone อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้ dimethicone ใช้ซิลิโคนใดๆก็ตามแล้วเกิดอาการอุดตันนะคะ ต้องระวังนิดนึง เวลาพูดถึงแบรนด์นี้เนี่ยส่วนผสมที่เป็นหลักสำคัญที่สุดของเขาเลยนะคะ ก็คือ ceramide ceramide เนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะเป็นสารที่มีอยู่ตามธรรมชาติที่อยู่ในผิวชั้นนอกของเราทุกคนนะคะ โดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่จะเป็น ceramide อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นคอเลสเตอรอลและ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะที่จะเป็นกรดไขมันอื่นๆ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่น แล้วก็เป็นปราการของผิวที่จะช่วยคงความแข็งแรงของสภาพผิวนั้นไว้นั่นเองนะคะ เสร็จทีนี้พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ceramide ที่อยู่ตามธรรมชาติในผิวของเราก็จะลดลงไปตามวัยค่ะ จะทำให้เกิดอาการผิวแห้ง ผิวหมองคล้ำ อาการระคายเคือง อาการแตกแห้งของผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสมดุลของ ceramide เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ในส่วนผสมของ CeraVe ที่เป็นจุดขายที่สุดของเขาเลยก็คือตัว ceramide ตัวนี้เองล่ะค่ะ มันจะแก้ปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นช่วยกักเก็บความชุ่มชื่น ซ่อมแซมปราการการปกป้องผิวทำให้ผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น ลดอาการอักเสบ ลดอาการระคายเคืองจากสารก่อการแพ้และสารพิษต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ทีนี้ ceramide ของ CeraVe เนี่ยเขาสกัดมาจากพืชธรรมชาตินะคะจำพวกข้าวโพดแล้วก็คาโนล่านะคะเขาค้นพบขึ้นมา สาม ตัวคือเรียกว่า ceramide หนึ่ง สาม แล้วก็หก สอง นอกจากนี้เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ เรียกว่า เอ็ม วี อี หรือ Multi Vesicular Emulsion Technology ที่จะสามารถปล่อยส่วนผสมของสารบำรุงที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น ให้กับผิวออกมาแบบช้าๆ หมายความว่าเราทาครีมลงไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะค่อยๆใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการค่อยๆปล่อยเนื้อสารบำรุงของครีมออกมา มีคนบอกว่า CeraVe ที่ขายในเมืองไทยกับที่อเมริกาเนี่ยเป็นคนละสูตรกันนะ อันนี้เนี่ยกิฟขออ้างจาก Twitter ของคุณพรู แอท พรูลิส นะคะ เขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบ CeraVe ตัวโลชั่นจุดที่แตกต่างกันเนี่ยคือคำว่า ceramide ของอเมริกาเนี่ยจะเขียนเป็นส่วนผสมอยู่ต้นๆ ในขณะที่ของไทยเนี่ยจะเขียนเป็นส่วนผสมที่อยู่ท้ายๆนะคะ แต่ในรีวิวของคุณภูริศเนี่ยก็พูดว่าเนื้อ texture เนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่า ceramide ที่ใส่มาเนี่ยจะน้อยกว่าที่อเมริกาจริงๆหรือเปล่า แต่ในเว็บของไทยเนี่ยบอกว่าสูตร PM Lotion ทั้งสองสูตรเหมือนกันทุกประการจะต่างกันแค่แพ็กเกจแล้วก็สารกันเสียที่เลือกใช้เท่านั้นเอง สูตรที่วางขายที่อเมริกามันก็จะเป็น made in ยู เอส เอ นะ แต่ว่าสูตรที่ขายในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็น made in France นะคะ สกินแคร์ที่วางขายในทุกประเทศเนี่ยบางทีมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของกฎหมายส่วนผสมที่ใส่ได้นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการปรับสูตรเล็กน้อยให้เหมาะกับสภาพอากาศของแต่ละประเทศด้วย เอาจริงๆแล้วอะคิดว่าซื้อเมืองไทยสะดวกแล้วก็ราคามันก็ประหยัดด้วย น่าจะใช้ได้โดยที่ไม่ได้แตกต่างกันมากละค่ะ ส่วนผสมอื่นๆของ CeraVe ก็คือตัวกลีเซอรีนนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื่นนะ นอกจากนี้เนี่ยจะมีตัว hyaluronic acid นะคะ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามแต่ละสูตรนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของแต่ละตัวนี้กิฟขอจะบอกก่อนเลยว่าทุกตัวนี้เป็นตัวที่กิฟซื้อมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์โพสนะคะ แล้วก็ product ที่กิฟซื้อเนี่ยจะเป็นเน้นการใช้สำหรับคนที่เป็นผิวแห้งเป็นหลักก็อาจจะไม่ได้ครบทุกลายทุกตัวนะ แต่ว่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่หารีวิวอยู่บ้างละกันล่ะค่ะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่โด่งดังมาก แล้วเป็นนางเอกที่หลายๆคนบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยดีจริงๆนะคะ ตัวนี้คือ Cerave Hydrating Cleanser นะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมก็คือตัวกลีเซอรินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกลีเซอรินตัวที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิว สารตัวที่ทำความสะอาดของตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยชื่อว่า พี อี จี สี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็นสารที่ทำความสะอาดผิวได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นตัวที่ทำความสะอาดผิวได้แบบสุดๆ ล้างออกสะอาดแบบสุดยอดคือจะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูส่วนผสมแล้วเนี่ยมันจะออกไปในทางเน้นให้ความชุ่มชื่นคงความชุ่มชื่นให้กับผิวเหมาะกับคนผิวแห้งมากๆ กดออกมานะคะ เนื้อมันจะเหมือนกับเป็นโลชั่นมากกว่าโฟมล้างหน้า แล้วฟองมันก็จะไม่เยอะด้วยนะคะ แต่ว่าพอลงไปกับที่ผิวหน้าแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าทำความสะอาดได้ค่อนข้างดี แต่ว่ามันก็จะฟองไม่เยอะไม่เหมือนกับการใช้โฟมล้างหน้าทั่วๆไปนะ ล้างหน้าไปเสร็จอะตอนแรกจะรู้สึกว่าผิวนุ่มผิวชุ่มชื่นนะคะ แต่พอถูแรงๆจะมีความเอียดเบาๆอยู่ในเนื้อ texture นิดนึง ซึ่งถ้าเทียบแล้วอ่ะมันไม่ใช่เป็นโฟมล้างหน้าที่คงความชุ่มชื่นกับผิวไม่เอียดที่สุดเท่าที่กิฟเคยใช้มานะ แต่ก็เป็นตัวที่คงความชุ่มชื่นผิวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว คือล้างแล้วน่าจะรู้สึกมีความหนืดๆมีความเอียดๆน้อยกว่าการล้างหน้าด้วยตัวโฟมล้างหน้าทั่วไปนะคะ อาจจะไม่ได้ทำความสะอาดได้แบบถึงที่สุด มีการแต่งหน้าเยอะๆเนี่ยกิ๊บบอกเลยว่ามันรู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่เพียงพอค่ะ คือมันเหมาะกับการล้างหน้าตอนเช้า หรือล้างหน้าในวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าอะไรจัดๆ ถ้าต้องการการทำความสะอาดอะไรจากผิวหน้าเยอะๆนะคะ แนะนำไปตัว foaming cleanser ของตัวสูตรผิวมันนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรสีเขียวมิ้นท์ถัดไปนะคะเป็นตัว cleanser ตัวใหม่เลย ตัวนี้เพิ่งออกมาล่าสุดนะคะ Hydrating Cream to Foam Cleanser นะคะ ตัวนี้เนี่ยเคลมว่าสามารถล้างเครื่องสำอางออกได้ใน step เดียวเลย ส่วนผสมเนี่ยจะไม่เหมือนตัว cleanser ตัวอื่นๆของแบรนด์นะคะ เพราะว่าจะมี พี อี จี หลายชนิดเลย ซึ่ง พี อี จี เนี่ยจะเป็นสารที่อ่อนโยนในการทำความสะอาด แต่ว่าจะมีประสิทธิภาพการทำความสะอาดที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำความสะอาดได้ดีกว่าตัว Hydrating Cleanser แน่นอน ถ้าเขียนบนแพ็กเกจเนี่ยเขาจะบอกว่าเหมือนล้างหน้าปกติได้เลย คือสามารถลงบนที่ผิวที่เปียกนะคะ แล้วก็ล้างหน้าได้ตามปกติเลย แต่ส่วนตัวกิฟแล้วอะกิฟลงแบบนั้นแล้วกิฟไม่ชอบ เพราะกิฟรู้สึกว่ามันเหมือนยังไม่ค่อยได้ทำความสะอาดผิวเท่าไหร่อะมันเหมือนการล้างหน้าธรรมดาแล้วกิฟรู้สึกว่ามันจะเอาเครื่องสำอางออกได้ไม่หมดอะค่ะ ทีนี้วิธีการใช้ของกิฟนะคะ กิฟก็เลยจะลงบนผิวหน้าที่แห้งๆเลย นวดนวดนวดให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วค่อยล้างน้ำออก อันนี้กิฟรู้สึกว่าช่วยขึ้นได้กว่านิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณเป็นคนที่แต่งหน้าจัดจริงๆ มีการออกงานอีเวนต์จริงๆ กิฟก็ยังไม่แนะนำให้ใช้เป็นการล้างหน้า step เดียวนะคะ คือแนะนำให้ใช้ Makeup Remover ก่อนแล้วค่อยมาล้างหน้าด้วย step นี้นะ ตัวนี้ล้างแล้วรู้สึกว่าสะอาดกว่าจริงๆ มันจะมีฟองเยอะกว่า แล้วก็จะสามารถเอาสิ่งสกปรกบนใบหน้าออกได้ดีมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่เมามันมีฟองมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทิ้งความแห้งไว้อยู่บนใบหน้ามากกว่าตัวก่อนหน้านั้นนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่ได้ทำให้ผิวแห้งเยอะ จะมีคนถามนิดนึงว่าแล้วตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แบบ cleansing oil ได้ไหม คือลองวนลงทั่วใบหน้าเสร็จแล้วเอาน้ำลูบๆนะคะ แล้วก็ให้มันเปลี่ยนเป็น milk คือจะบอกว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพอโดนน้ำนิดนึงปั๊บเนี่ยฟองมันจะเยอะมากเลย แล้วมันจะเริ่มแสบตานะคะ ส่วนตัวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่กิฟไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ากิฟรู้สึกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์กับคนผิวแห้ง กิฟอาจจะเลือกใช้สอง step คือ cleansing เครื่องสำอางก่อน เสร็จแล้วค่อยมาล้างหน้าด้วยโฟมอื่นๆที่ไม่ทำให้ผิวแห้งมากเท่าตัวนี้นะคะ เพราะว่ากิฟรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวแห้งมากเกินไป ถัดไปนะคะมาดู moisturizer สาม ตัวกันบ้าง แต่ทีนี้ที่จะขาดไปเนี่ยคือตัวที่เป็นสูตรกันผสมกันแดดที่ใช้ตอนเช้านะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่ากิฟซื้อเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิฟไม่ได้ซื้อทุกตัวของแบรนด์เขา เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ตัวแรกเลยของตระกูล moisturizing นะคะ ก็คือเป็นตัวโลชั่น ตัวนี้เนี่ยที่ขวดเนี่ยเขาจะเขียนว่า for dry to very dry skin นะคะ ส่วนผสมหลักที่จะให้ความชุ่มชื่นของเขาเนี่ยคือตัวกลีเซอรีนและ caprylic triglyceride นอกจากนี้เนี่ยจะมี ceramide แล้วก็ hyaluronic acid กดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเบาบางกว่าเนื้อที่เรียกว่ารุ่นครีมเยอะ มากๆ ตัวนี้เนี่ยมันจะออกใสกว่าบางเบากว่ามีความเป็น liquid มากกว่านะคะ ซึมง่ายไม่เหนอะหนะไม่ทำให้หน้ามันด้วย แล้วของแบรนด์เขาเนี่ยเคลมว่าสามารถใช้ทาได้ทั้งหน้าและทาได้ทั้งตัวนะคะ ส่วนตัวเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่กิฟใช้ทาทั้งหน้าทั้งตัวเลยจริงๆ แล้วจุดที่กิฟชอบมากเนี่ยคือเอาไว้ทาตัวค่ะ เพราะกิฟเป็นคนเล่นโยคะนะคะ กิฟจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบรู้สึกเหนอะเหนอะเหนอะหนืบอะค่ะตัวเนี้ยมันซึมซาบเร็วแล้วมันไม่ทิ้งคราบไว้ คือทำให้รู้สึกเลยว่าเวลาเล่นโยคะแล้วมันไม่ลื่นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่เนื้อของมันเบาบางกว่าสูตรครีมเยอะอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผิวตัวหรือผิวหน้าของคุณเนี่ยแห้งขาดน้ำมากๆ ตัวนี้มันจะเติมน้ำให้ผิวได้ไม่ดีขนาดนั้นนะคะ อย่างเวลาที่กิฟทาหน้าเนี่ยหน้ามันก็นุ่มขึ้นประมาณหนึ่งแต่มันจะไม่นุ่มถึงที่สุด ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวไม่ได้ขาดน้ำมากต้องการอะไรที่เบาบางนะคะ หรือว่าอย่างกิฟเนี่ยถ้าจะแต่งหน้าตอนเช้า แล้วจะต้องมีการแต่งหน้าต่อทันทีเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะ ตัวถัดไปนะคะก็คือตัว moisturizing cream ตัวนี้นะกิฟซื้อเป็นหลอดเล็กมานะคะ ส่วนผสมหลักก็คือเหมือนกับตัวก่อนหน้าเลย แต่ว่าเนื้อมันจะเข้มข้นกว่ามากๆ เวลาบีบออกมาแล้วจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นครีมที่ข้นเลยนะคะ แล้วมันก็จะซึมยากกว่าเหนอะกว่า เวลาลงไปบนหน้าใหม่ๆเนี่ยจะมีความรู้สึกหนักเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการใช้ตอนเช้า เพราะว่าจะแต่งหน้าต่อได้ยากเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะทำให้รองพื้นเนี่ยมีการเปลี่ยนสภาพได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมาก กิฟอะรู้สึกเลยว่าวันไหนที่ทาตัวนี้ก่อนนอนนะ คือมันจะเหมือนกับทา hydrating mask เลยอะแล้วตื่นมาหน้าจะนุ่มมาก หน้าจะชุ่มชื่น ผิวจะดูฟูดูอิ่มดูเต็มมากเลยนะคะ ทาตัวคือแก้ปัญหาผิวแห้งที่ตัวได้ดีมากๆ ถ้าหน้าหนาวหรือช่วงไหนที่กิฟทานน้ำน้อยอยู่ห้องแอร์เยอะแล้วผิวเป็นแบบสะเก็ดนะ ทาตัวนี้คืออยู่เลยจริงๆ แล้วผิวดีขึ้นมาเลยจริงๆอะ่ะ เหมาะกับคนที่แบบผิวแห้งผิวขาดน้ำสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าจะไม่เหมาะกับใครที่ผิวมันง่าย หรือใครที่ไม่ชอบอะไรเหนอะหนะนะ ข้อติของตัวนี้คือถ้าเกิดว่าซื้อเป็นขวดใหญ่ตัวไซส์จริงของเขานะคะ จะเป็นอยู่ในลักษณะกระปุกที่เป็นเปิดฝาขึ้นมา ซึ่งกิฟไม่ชอบอะไรที่เป็นกระปุกแบบนี้เลยอะเพราะกิฟรู้สึกว่าอากาศกับความสกปรกมันลงไปง่ายแล้วเอาจริงๆแล้วอะมันก็มีสารกันเสียอยู่ มันก็จะรักษาสภาพครีมไว้ละค่ะแต่เอาจริงๆอยากให้ทำแพ็กเกจอะไรที่แบบเป็นแบบบีบๆแบบนี้ที่ไม่สัมผัสอากาศออกมามากกว่า ตัวสุดท้ายที่กิฟจะรีวิวและพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือตัว Facial Moisturizing Lotion สูตรนี้เป็นสูตร PM ก็คือเป็นสูตรสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในแพ็กเกจที่หน้าตาไม่เหมือนตัวอื่นเลย แล้วก็จะราคาสูงกว่าตัวอื่น ส่วนผสมหลักคือกลีเซอรีนแล้วก็ caprylic triglyceride แต่ว่าที่แตกต่างกันเนี่ยคือจะมีไนอาซินาไมด์เพิ่มมานะคะ ตัวนี้จะเหมือนเป็น combination ของตัวครีมกับตัวโลชั่น คือเอาข้อดีของทั้งสองตัวเนี่ยมารวมอยู่ เนื้อมันจะเบาบางกว่าตัวครีมมาก แต่ว่ามันจะข้นกว่าตัวโลชั่นอยู่นิดนึง มันจะเหมือนเป็นกึ่งกึ่งกลางๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อมันจะพอดีมากในแง่ที่ บางเบา ซึมซาบง่าย ซึมซาบเร็วกว่าไม่หนาไม่หนักหน้าเท่ากับตัวครีมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือจะซึมซาบเร็วขึ้น แต่ว่ายังให้ประสิทธิภาพในการบำรุงผิวคือให้ความชุ่มชื่นผิวได้ดีมากๆ ในตัวที่กิฟทาแล้วกิฟเห็นผลและว้าวที่สุดนะคะ ก็คือ สอง ตัวนี้แล้วกึ่งๆว่าตัว facial เนี่ยจะทำให้หน้ากิฟนุ่ม หน้ากิฟใสหน้ากิฟเด้งชุ่มชื่นมากกว่าตัวครีมด้วยซ้ำไปอะใช้ทุกคืนเลยคือดีมากๆจริงๆ กิฟรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับตัว Drunk Elephant ตัว F Balm ตัวที่กิฟชอบใช้เป็นประจำอะค่ะ คือตัวเนี้ยถูกกว่าเยอะมาก โดยรวมนะคะแบรนด์นี้นะก็คือพูดจริงๆว่ากิฟรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่สมกับที่ทุกคน hype กันแล้วนะคะ เพราะว่าคือด้วยส่วนผสมที่อ่อนโยนมากๆ แต่ว่ามันให้เห็นผลจริงๆ คือมันรู้สึกว่ามันเติมน้ำให้ผิวช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะทำให้ผิวเนี่ยผ่องมีความกระจ่างใสมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีปัญหาผิวเยอะๆ หรือว่าไม่ไม่มีปัญหาผิว ต้องการแค่การบำรุงผิวธรรมดาเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้นะ ในราคาที่ย่อมเยามากๆด้วย แต่ทีนี้เนี่ยจะมีข้อเสียอยู่ สอง ข้อที่กิ๊บพูดขอพูดถึง อย่างแรกเลยคือด้วยความที่เขาไม่มีน้ำหอมนะคะ กลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นแบบครีมครีมโลชั่นโลชั่นแล้วก็จะไม่หอมอะ่ะว่าน้ำหอมเนี่ยก็คือเป็นสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการไม่มีน้ำหอมคือข้อดี แต่ในขณะเดียวกันกลิ่นมันก็อาจจะมีความแปลงๆได้นิดนึงนะ ข้อสองนะคะลายของ CeraVe ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการซ่อมแซมปราการผิว แต่ในขณะเดียวกันอ่ะผิวเราไม่ได้มีปัญหาแค่นั้นไง บางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของริ้วรอย ต้องการอะไรที่เป็น anti aging ต้องการอะไรที่เป็น anti oxidant นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าลายของ CeraVe เนี่ยจะไม่มีตัวไหนที่เป็นส่วนผสมในแนวแบบนั้นเลย อาจจะต้องใช้อะไรที่เป็น combination เข้ามาใน skincare routine อย่างเช่นเป็น step เซรั่มที่มี anti aging เพิ่มเข้ามา โดยรวมคือกิบว่ามันเป็นสกินแคร์ที่ดีนะ จริงๆ ชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีสกินแคร์ที่อ่อนโยน บอบบางใช้ได้กับทุกสภาพผิว แล้วก็มีการปรับสูตรให้เหมาะกับไม่ว่าคนจะเป็นคนผิวแห้ง คนผิวมัน คนผิวผสมเนี่ยก็คือออกลายต่างๆ มาเยอะมาก ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลแล้วมันใช้ดีจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชียร์เลยสำหรับวันนี้นะคะคิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้มากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ